สวัสดีครับ มาพบกับรายการ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กัน อีกคลิปหนึ่งนะครับ ครับเราก็ เอาพระ มา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ จะได้รู้ นะครับว่าพระ ของประเทศไทยเนี่ย มีทั้งพระพุทธรูปพระบูชา พระเครื่อง เทวรูป นะครับก็ เครื่องรางของขลัง เยอะเลยนะครับ ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับ ก็เกษียณมา ซึ่งผมได้สะสมรวบรวมและก็ อนุรักษ์พระไว้ตั้งแต่ อายุสิบกว่าขวบขึ้นมา คือมันเป็น สิ่งที่ผมเนี่ยชอบรัก ศิลปะ ในการที่ คนเก่าคนแก่เนี่ยเขา ทำศิลปะ พระต่างๆหลายๆกลุ่มนะครับ ขึ้นมาเนี่ยลักษณะไม่เหมือนกัน เป็นศิลป์ ของ คนที่เขาทำขึ้นมานะครับ ก็เลยสะสมก็อยากจะ เอามาแบ่งปันความรู้ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน บางสิ่งบางอย่างผมก็ชี้ชัดได้ บางอย่างก็ ต้องศึกษากับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ถ้าไม่รู้เราก็แบ่งแบ่งปันกัน นะครับให้มีความรู้กัน เพราะว่า เป็นสิ่งที่เคารพบูชาของคนไทยเราและก็คนต่างชาตินะครับ คนต่างชาตินี่ซื้อพระสมเด็จนี่ หลายสิบล้านนะครับ ที่เขาเชิญชอบแล้วก็ ไม่ว่าฝรั่งไม่ว่าอะไรเนี่ยชอบนะครับอ้าวเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า วันนี้จะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมนะครับ มาชมพระเนื้อชินกันต่อนะครับ อาองค์แรกเป็นพระ สวยงามนะครับ องค์นี้นะฮะ พระเทิดขนนก ลพบุรี เขาเรียกว่าพิมพ์อาปาเช่นะครับ เนื้อชินนะฮะ เนี่ยครับพระกุจะเป็นอย่างนี้เนื้อนะครับ นะมีคาบไข่คาบกุคาบอะไร นะฮะเนี่ยพวก ถ้าถ้าเป็นตะกั่วเนี่ย ตะกั่วเนี่ยส่วนมากจะทำใหม่ เนี่ยครับ ถ้าเป็นเนื้อชิ้นเนี่ย ขูดไงก็ไม่ ไม่ออกไม่ถึงเนื้อนะครับ นี่เรียกว่า พระเทิดขนนก พิมพ์ อาปาเช่ สวยงามครับ เหมือนกับใส่มงกุฎ หรือเขาเรียกว่าพระทรงเครื่องนะครับ เนี่ยไม่โต เลี่ยมทองจะได้เลย นะครับมีอยู่ สามสี่องค์นะแต่เอามาให้ดูองค์เดียวนะครับ อันนี้เป็นของชนลพบุรีต่อไปดูของโขทัยมั่งนี่เป็นพระร่วงนั่ง หลังลิ่มเนื้อชินนะครับ เนื้อดินก็มีนะ อันนี้ก็เป็นกุวัดช้างล้อมนะครับ นะฮะ กุวัดช้างล้อม นะครับ นี่องค์หนึ่ง อ่า พระร่วงนั่งหลังลิ่มนี่มี อยู่ วัดช้างล้อม กุวัด สารจิตแล้วก็ บางขลัง เอ่อเขาพนมเพลิงนะครับ นะฮะ พระร่วงนั่งหลังลิ่มนะครับเนี่ยเนี่ยลิ่มตรงนี้ครับเป็นเป็นเป็นลิ่มนะ นะ นี่เนื้อชินนะครับสวยงาม นะฮะ พระ พระกุ นะครับพระกุเก่า เนื้อที่ถึงยุคเนี่ยเนื้อจะเนื้อจะเป็นแบบนี้ นะครับแทบทั้งนั้นเลย ทั่วทั่ว ประเทศไทยทุกกุนะครับ เนื้อเขาจะไปทางเดียวกัน เห็นไหมฮะอันนี้ของลพบุรีฮะ อันนี้ของโขทัยก็จะใกล้เคียงกันนะฮะ อ่าเวลาก็ มันมากกว่า ห้าร้อยปีแปดร้อยปีหรือพันปีเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันนี่แหละครับ นะครับอย่างองค์เนี้ยเนี่ย เนื้อชินนะฮะเนี่ย เนื้อเขาจะขรุขระอะไรต่ออะไรเนี่ยเนี่ยครับ ซึ่ง พระองค์นี้ผมไม่ขายไม่ปล่อยให้ใครผมเอาไว้ดูเนื้อนะฮะนะ ถ้าพระอย่างเงี้ยยังไงก็แท้ นะเป็นพระกุแท้แน่นอนเนี่ยอย่างเงี้ยครับ พระร่วงนั่ง ซุ้ม โพบัลลังก์นะครับ นะ ของกุเขาพนมเพลิงนะ เขาจะไปทางเดียวกัน นะนี่ อันนี้เป็นของอยุธยากุหนังนะครับ บาง เสียหายเยอะ พระ พิมพ์นี้นะครับเพราะว่าบางมากนะครับ เอาครับ ก็ ให้ท่านชมกัน คลิปวิดีโอผมก็จะอยู่ เอ่อเบอร์โทรศัพท์ผมก็จะอยู่ด้านล่าง ของ วิดีโอนะครับ ถ้าอยากจะให้ ถ่ายรูปไปให้ชัดๆ ดูทีละองค์จะเอาองค์ไหนก็แคปหน้าจอมานะครับ เล่นไลน์กัน เพราะว่าผมมี Line ไอ ดี อยู่ อ่าครับอยู่ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอตรงนี้นะจะมีวิ่ง เอ่ออยู่ตลอดนะครับ ทุกวิดีโอ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ผู้ที่ชื่นชอบพระ และสะสมพระแล้วก็ ชอบเก็บ สะสมเหมือนผมอะผมสะสมมาตั้งแต่ อายุสิบเจ็ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เกษียณ มาสิบปีละนะครับ